น้องเฟิร์สน่ารักมาก
คิดถึงกันไหม
คิดถึงครับไม่เจอนานเลยครับพี่โก้เจอกันเมื่อกี้เองครับ
เออ เห็นไหมล่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังจะอาบน้ำนอนครับ เห็นพี่ชวนมาก็เลยเข้ามาทักทาย
อ่า
วันนี้ไปไหนมาวันนี้ไปงานมาเหรอ
นะครับ ใช่ครับใช่
ไม่แล้วเขาบอกว่าเพิ่งเจอเมื่อกี้ไม่ใช่เจอฉันนะ
เจอใคร ฮะ
เมื่อกี้ว่าเป็นฉันได้เลยอะ
ว้าว
เธอวันนี้ฉันไม่ได้ไปงานที่สยามพารากอนน่ะ
อ้าวเหรอครับ
มันมีคนบอก
ว้าว
ผมขอโทษแล้วขอโทษแล้ว
ว่าแล้วต้องมีคนคิดว่าเป็น เฟิร์สเห็นปะล่ะ ไม่ใช่ฉันนะ
ใจป้าพายุ
เฟิร์สขอโทษครับเฟิร์สขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ฉันตกใจแหละอุ้ย
ก็เหมือนอยู่
ผม ก็เพิ่งเจอพี่เมื่อกี้เอ้ย
<laughs>
อ่ะ
โกหก
ก็ถือว่าเป็นการเหมือนจะเจอ
เหมือนกันเออเหมือนฝาแฝด
ไปเออได้ข่าวว่าน้องเฟิร์สเพิ่งเปิดช่อง YouTube
เหรอ
อ่ะคอนเทนต์เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับอะไรไหนลองพูดสิ
ใช่ครับ ก็คอนเทนต์เฟิร์สจะเกี่ยวกับแบบชื่อช่องเขาชื่อ First Time ครับก็แบบพาไปทำอะไรครั้งแรกอะไรอย่างนี้
เอาดีๆ
เฮ้ย อ่ะน่าสนใจแล้ว
ใช่
น่าสนใจละครั้งแรกสำคัญเสมอ
เออ
ใช่ครับใช่
ครั้งแรกเจ็บเสมออาจจะเป็นอย่างนี้
ไม่ครั้งแรกก็ <laughs> first impression แรกเงี้ยหรอ
อ๋อ
อ่า อ่ะไปติดตามด้วยนะไปติดตามน้องเฟิร์สด้วยนะบอกเลยว่า first impression เนาะ
จริงจริงๆ first impression ละ
first time เออแต่วันนี้พี่ไม่ได้ไปที่พารากอนนะ
แต่พี่เฟิร์นน่ารักนะพี่เจอคิดถึงพี่เฟิร์นมากแล้วเจอกันล่าสุดตอนไหนนะคอนเสิร์ตกลับปะ
คอนเสิร์ตครับครับ
นานแล้วว่า
คอนเสิร์ตกราฟ
เออ
โอเคเฟิร์สไปนอนก่อนนะครับพี่
เอา พี่วอเสร็จก็คุยกับน้องไม่ได้เลยหรอ
เออพี่วองหึงตลอดเลยไง
ขอคุยกับน้องนุ่งอะไรอย่างงี้บ้าง
นี่น้องเขาเป็น fanboy พี่วอ
ผมเป็น fanboy พี่โบนะครับ
เห็นไหมล่ะ
พี่โบสวัสดีครับพี่โบ
เห็นไหมล่ะ เออ
เห็นไหมล่ะ
เออ
งอนอะไรนักหนา
ใช่
โตแล้วยังงอนเป็นเด็กไปได้
อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณน้องเฟิร์สบ้างมากๆเดี๋ยวไว้เจอกันเนาะเผื่อได้ร่วมงานกันใช่แต่วันนี้พี่ไม่ได้ไปพารากอนนะ
เดี๋ยวไว้จ้าไว้เจอกันนะ
เห็นปะจำคนผิดละ
อืม
อ่ะโอเคขอบคุณมากน้องเฟิร์สบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับขอบคุณ